กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 43 ครับ สวยสวยงามงามยามเช้าเช้าครับ ฝนตกโปรยโปรยครับ นกน้อยเล่นน้ำครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการละ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหลวงพ่อทวดครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เลี่ยมเก่าครับ สวยสวยเก่าเก่าโดนโดนใจเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยเย้ายวนใจทุกองค์ครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ หลังยันยุ่งครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ เนื้ออัลปาก้าครับ อยู่ในกรอบกระเช้าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งด้วยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็ 300 บาทครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ รายการที่7ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าแก่ทองครับ รายการที่10ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่11ครับเป็นพระเนื้อดินครับเลี่ยมเก่าครับ เนื้อดินมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่12ครับ เป็นรูปถ่ายครับ จานอักขระเลขยันต์ครับด้านหลังครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่14ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ รุ่นสร้างสะพานครับ น่าจะเป็นรุ่นสร้างมณฑปครับที่ระลึก2478ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่16ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ2469ครับปีพ.ศ.ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่17ครับ เป็นหล่อโบราณครับหูยานลพบุรีครับ หลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นรูปหล่อปั๊มครับหลวงพ่อเดิมครับ สวยๆคมๆเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ300 บาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่19ครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับเก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่20ครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันๆเลยครับหล่อๆล่ำๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายครับ รายการที่21ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เก่าไม่เก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่2ฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ รายการละ500 บาทครับ รายการที่1ครับเป็นพระสมเด็จเกชัยโยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้ออัลปาก้าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระกิ่งเก่าหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ ก้นถ้วยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพ.ศ. 2469 ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ที่ระลึกในงานปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เก่าไม่เก่าครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นอาจารย์แจ๊ะปลุกเสกครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ เลี่ยมเก่าครับ หลวงพ่อพรหมครับ วัดช่องแคครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหน แคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 080 953 6529 ครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก็ได้ครับ เบอร์เดียวกันครับ 080 953 6529 ครับ สวยโดนโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ